น้ำผึ้งป่าขวดละหนึ่งร้อยบาทน้ำส้มคั้นสดหวานอร่อยชื่นใจขวดละสิบบาทเลยครับ ไข่ไก่สดจากฟาร์มเบอร์หนึ่งใหญ่จัมโบ้แผงละร้อยยี่สิบห้าเบอร์สองแผงละร้อยยี่สิบ ส้มสายน้ำผึ้งตานุ่มๆลูกใหญ่หวานอร่อยชื่นใจสองโลห้าสิบสี่โลร้อย ส้มไร้เม็ดหวานอร่อยชื่นใจสามโลร้อยโลครึ่งห้าสิบ ลูกพลับนอกหวานกรอบอร่อยสิบลูกห้าสิบเลยครับ แตงโมหวานหวานแตงโมลูกโตเนื้อแดงแตงหวานกรอบอร่อยชื่นใจสองลูกห้าสิบ ฝรั่งกิมจูหวานกรอบอร่อยทานดีมีประโยชน์ครับสองโลห้าสิบ สับปะรดภูแลหวานกรอบอร่อยชื่นใจแพ็คละสี่สิบบาทมะนาวแป้นแท้ลูกใหญ่โลละสี่สิบบาทน้ำผึ้งป่าขวดละหนึ่งร้อยบาทน้ำส้มคั้นสดหวานอร่อยชื่นใจขวดละสิบบาทเลยครับเชิญเลยครับ ไข่ไก่สดจากฟาร์มเบอร์หนึ่งใหญ่จัมโบ้แผงละร้อยยี่สิบห้าเบอร์สองแผงละร้อยยี่สิบ ส้มสายน้ำผึ้งตานุ่มๆลูกใหญ่หวานอร่อยชื่นใจสองโลห้าสิบสี่โลร้อย ส้มไร้เม็ดหวานอร่อยชื่นใจสามโลร้อยโลครึ่งห้าสิบ ลูกพลับนอกหวานกรอบอร่อยสิบลูกห้าสิบเลยครับ แตงโมหวานหวานแตงโมลูกโตเนื้อแดงแตงหวานกรอบอร่อยชื่นใจสองลูกห้าสิบ ฝรั่งกิมจูหวานกรอบอร่อยทานดีมีประโยชน์สองโลห้าสิบครับ สับปะรดภูแลหวานกรอบอร่อยชื่นใจแพ็คละสี่สิบบาท มะนาวแป้นแท้ลูกใหญ่ๆโลละสี่สิบบาท น้ำผึ้งป่าขวดละหนึ่งร้อยบาทน้ำส้มคั้นสดหวานอร่อยชื่นใจขวดละสิบบาทเลยครับ ไข่ไก่สดจากฟาร์มเบอร์หนึ่งใหญ่จัมโบ้แผงละร้อยยี่สิบห้าเบอร์สองแผงละร้อยยี่สิบ ส้มสายน้ำผึ้งตานุ่มๆลูกใหญ่หวานอร่อยชื่นใจสองโลห้าสิบสี่โลร้อย ส้มไร้เม็ดหวานอร่อยชื่นใจสามโลร้อยโลครึ่งห้าสิบ ลูกพลับนอกหวานกรอบอร่อย